การทำงานของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกจริงๆค่ะของเราเองจริงๆค่ะแต่ว่ามันจะต้องอาศัยการทำงานแบบใช้สามกฎนะคนที่เรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ยต้องรู้ว่า สายพูดสายภาพสาย acting อีปี้เนี่ยเป็นคนที่คนนึงที่เป็นสายพูดแปลว่า ถ้าเราอู้อย่างแล้วมันจะเป็นจริงถ้าเราอู้อย่างบ่อยๆอู้ด้วยความรู้สึกเปิ้ลทำงานผ่านความรู้สึกเนาะอู้พร้อมกับมี feeling หรืออารมณ์และความรู้สึกร่วมด้วยว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เฮาดึงดูดไอ้อย่างที่เฮาพูดสิ่งนั้นอ่ะมันจะเกิดขึ้นจริงอีปี้บอกว่าสำคัญมากเลยพลังคำพูดดึงดูดเงินล้านพลังคำพูดเปลี่ยนชีวิตพลังคำพูดทำให้เราสวยขึ้นพลังคำพูดเปลี่ยนชีวิตเราได้เจื้อบัดเจื้อเจ้าถ้าบัดเจื้ออีปี้จะบอกว่าลองอู้ไอ้อย่างสักอย่างหนึ่งกับตัวเก่า ด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่เข้มข้นด้วยอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกที่เบิกบานและรู้สึกเหมือนแบบเฮาเป็นจะอั้นได้อีปี้จะยกตัวอย่างเช่น พี่ตุ้มทำไมเธอสวยขึ้นทุกวันน่ะ พี่ตุ้มทำไมเธอหุ่นดีขึ้นทุกวันเธอรู้ไหมเธอหุ่นดีขึ้นทุกวันแล้วเนี่ยพี่ตุ้มนี่อย่างเธอแบบหน้าฮักแล้วก็หน้าอ่อนเยาว์ขึ้นทุกวันแล้วเนี่ยเธอหูตัวก่อนว่าเธออะสตาร์ฟ อายุตัวเองไว้ที่สิบแปดปีบัดเจื้อลองอู้เจ้าติดต่อกันอู้ตึงวันนะอู้ตึงวันด้วยความรู้สึกแบบว่าบัดบัดได้โดนบังคับเพื่ออู้นะเจ้าแต่อู้ด้วยความรู้สึกแบบฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ อู้ไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดไปจนกระทั่งจิตใต้สำนึกเฮาเจื้อพูดโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันฝืนตอนแรกๆที่เฮาอู้ว่าเธอสวยจังเลยอะเธอหุ่นดีจังเลยอาจจะเขาอาจจะตุ้ยเหมือนหมีเนาะแต่เขามาอู้บอกตัวเองว่าเธอหุ่นดีจังเลยเขาอาจจะรู้สึกแบบก็ก็เขินเขินหรือแบบมันเต๊กอะฮะมันแจ้งงามฮะตุ้ยเหมือนหมีอู้ไปก่อน ลองเชื่อไปก่อนว่าเออฉันเป็นแบบนั้นมันคือคำสั่งจิตพลังคำพูดจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ให้เฮาเป็นแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราพูดด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นมันแล้วเฮาเชื่อว่าเฮาจะเป็นแบบนั้นอู้ไปเรื่อยๆจนจิตใต้สำนึกเปิ้นเชื่อเมื่อใดที่จิตใต้จิตใต้สำนึกเปิ้นเชื่อว่า ฉันหุ่นดีได้ เมื่อใดที่จิตใต้สำนึกเปิ้นเชื่อว่าฉันรวยได้เมื่อใดที่จิตจิตใต้สำนึกเปิ้นเชื่อว่าฉันสวย เปิ้นจะไปดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนบ่เชื่อลองอู้ดูคนตุยตุยแล้วแบบโอ้ยฉันหุ่นดีจังเลยอ่ะอุ้ย เอล เอส แล้วเนี่ยอุ้ยมีซิกแพคด้วยเนี่ยอู้ไปเรื่อยๆแล้วหูซึก เออมีอารมณ์ร่วมขณะที่อู้ฉันรวยขึ้นแล้วเนี่ยฉันรวยขึ้นแล้วเนี่ยขอบคุณความรวยนะฉันรวยขึ้นแล้วเนี่ยฉันเป็นเศรษฐีอู้ไปเรื่อยๆ อู้ไปจนจิตใต้สำนึกเปิ้นเจื้อเมื่อใดที่เปิ้นเจื้อเปิ้นจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาสนับสนุนให้เขาเป็นแบบนั้นบัดเจื้อลองเอาไปอู้ดูนะเจ้าพลังคำพูดดึงดูดทุกอย่างค่ะ